ทางกรุงเทพค่ะ
ถามแหละ
พร้อมพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมเลยค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่โต้งค่ะน้องใหม่ งั้นเริ่มที่พี่โต้งก่อนแล้วกัน
ได้เลยครับ
โปรเจกต์
มาทางโปรเจกต์นี้อีกแล้วผีอีกแล้ว
ครับ
Inherit ยังไงครับพี่โต้งทำไมถึงหยิบโปรเจกต์นี้มาทำ
จริงๆเหมือนโตมากับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนคนไทยรู้จักเรื่องนี้เยอะมาก
ฮะ
แล้วก็ถูกทำเป็นละครหลายเวอร์ชันมากแต่ยังไม่เคยมีใครทำเป็นภาพยนตร์มาก่อนเลย
ใช่ ครับ
แล้วก็พอช่วงโควิดเนี่ยฮะผมได้กลับไปอ่านนิยายครับ แล้วก็รู้สึกว่ามี element ที่แบบโอ้โหมันล้ำเยอะมากเลยแล้วก็ถ้าเราตีความใหม่ทำเป็นแบบเหมือน
อืม
world cinema เลยอ่ะ
อืม
มันมีความอินเตอร์เยอะมากแล้วก็
อืม
มันเหมือนท้าทายดีถ้าเราจะตีความให้มันแบบแปลกใหม่ไปเลยครับแล้วตอนนั้นเราก็นึกเลยว่าใครจะมาเล่นเป็นยายวรนาฏแล้วนึกภาพน้องใหม่เนี่ยสวมไปเนี่ยเรารู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆเลยก็คุยกับเต๋อครับเต๋อฉันทวิชช์เนี่ยคุยกันเองนี่แหละ
อืม อ่าฮะคุยกันเอง
<laughs> แล้วก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นแล้วก็เริ่มคิดตั้งแต่ตอนช่วงโควิดเลยครับ
คือตอนนั้นภาพน้องใหม่ลอยมาเลยสำหรับ การเป็นคุณยายวรนาถ
ก็พี่เต๋ออยู่ข้างๆเขาก็
ไอ้
อยู่อย่างนี้ไง
<laughs> เป็น พายกระซิบพาย
พาย
เอ
กระซิบ
กระซิบมันจะลอยมายังไงก็ลอยมาแล้วมันก็มีกระซิบก็
อ
<laughs> ไม่
เต๋อก็นั่งข้างๆพี่โตพี่โตทุกวัน
จริงๆเริ่มมาจากผมนี่แหละ
เออ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
พี่ พี่โต้งทีนี้พอมันเป็นภาพยนตร์น่ะวิธีการเล่าเรื่องมันจะเป็นยังไงฮะเพราะละครมันมีเยอะตอนใช่ไหมฮะ detail เพราะ
ใช่ใช่ใช่
detail เรื่องนี้มันเยอะ
จริงๆ แตกต่างใหม่หมดเลยผมเอาจริงผมไม่ได้กลับไปดูใหม่นะฮะ
อืม
คือมันเป็นความทรงจำว่าแบบเฮ้ยเราชอบอะไรมันแล้วก็เอาชอบอะไรในนิยายมากกว่าแล้วก็ดึงแค่บาง element ขึ้นมาแล้วก็ล้างใหม่หมดเลยครับตีความ
อยากรู้ว่าเวอร์ชันนี้มันจะแบบ คุณยาวรัตน์จะเหี้ยมจะโหดจะแบบสะพรึงแค่ไหนพี่โต้งที่ดีไซน์ออกมา
ครับก็ ใช้คำว่า เปรี้ยวมากครับเปรี้ยวมาก
อ๋อเปรี้ยว
เปรี้ยวอ๋อ
จะ
มาก
เปรี้ยว
เปรี้ยวมากเปรี้ยวมากจะเป็นคุณยายวรนาฏในปี2026
อ๋อล้ำหน้าไปอีก
จะไม่เคยเห็นคุณยายวรนาฏแบบนี้มาก่อนเลยแน่นอน
แล้วลุคที่ปล่อยภาพนี้ออกมาภาพนั้นอันนั้นจะอยู่ในหนังด้วยไหมคะ
อันนี้ต้องไปลุ้นกันฮะ
โอ้
อ่า
<laughs> ต้องไปลุ้นกัน
เพราะรุ่นนั้นคือแบบว่า เป็นแบบอะไรที่ fierce ที่แบบ
อืมใช่เพราะว่าพี่เต๋อพี่โตเขาเลือก
โอ้ มีอันนั้นแค่จุดเริ่มต้นนะครับยังแค่น้ำจิ้มเบาๆเองครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
แสดงว่ามันอาจจะมีการตีความใหม่ของคุณยายวรนาถป่ะคะพี่โต้งที่มันอาจจะไม่เหมือนที่เราเคยดูเปล่าพี่โต้ง
อันนั้นเป็นความตั้งใจเลยครับ
อืม
เป็นความตั้งใจ
ความน่ากลัวมันจะยังเป็นยังไงครับพี่โต้งมันจะเป็นล้ำยุคหรือยังไง
คือมันเป็นรสชาติแบบมีความ horror มีความ action ด้วยครับแล้วก็มีความ thriller แล้วก็มีความตลกร้ายด้วย
อ้าวมีตลกร้ายด้วย
คือมันจะเป็นจิกกัด
เอาจริงๆทุกคนอ่ะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วแบบพยายามตะล่อมพี่โต้ง
มันเป็นยังไง
จริงๆเพราะว่า
<laughs> เฮ้ยบอกเยอะไม่ได้
เออหนูรู้แหละว่าทุกคน expect ว่าแบบตั้งแต่พี่ชมัยพรพี่
ใช่ไหม
พี่
นก
พี่
บอล
สินใจ
เหมียวพี่นกพี่
พี่เมียมาโน้
คือทุกคน
เบส
<laughs> เบนอีก
อ่า
จะเป็น iconic แต่ละยุคเนาะใครเกิดสมมติรุ่นใหม่เนี่ยรุ่นพี่นก
อ่า
อ่
อ่า
ใช่ไหมคะแต่อย่างแบบใครก็จะแล้วแต่แล้วพอมายุคเนี้ยทุกคนก็จะคิดว่าเอ๊ะมันจะเหมือนกันไหมซึ่ง
า อ่า
หนูเชื่อเลย100%พี่โต้งไม่มีทาง ทำให้เหมือน
ใช่
อ่า
แต่ก็
งั้น
ทำให้ตีความแบบใหม่
อ่า
ตีความแบบใหม่
พยายามจะล้างภาพจำเก่าๆไปเลยพี่ต้อง
โอ
ใช่ครับมันเหมือ้น เราคารวะทุกเวอร์ชันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีอยากสร้างภาพของเราเองเราอยากให้มันเป็นยังไงเราอยากให้มีความตื่นเต้นในแบบของเรา
อ่า อ่า
อ่า
มากกว่าครับ
ทีนี้ความหนักใจต้องมาอยู่ที่น้องใหม่ป่ะฮะ
น้องใหม่เป็นคุณยายแต่ใหม่หนักใจเพราะว่าทุกเวอร์ชั่นจะมารวมในเรื่องนี้อะค่ะ
อ่
อ่
ใช่ไงเป็
า
อั
า
น
นนี้คือที่ที่ใหม่หนักใจที่สุดตอนที่พี่โต้งบอกว่าโอเค
อ่า
รวมคุณยาย
เดี๋ยวพี่นกจะมานะใหม่ก็แบบ
เอ อ
กรี๊ดว่าพี่นก
หนึ่ง
<laughs>
จะมาแล้วใหม่เป็นคุณยายแล้วใหม่แบบพี่นก จะมาเป็นอะไรในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยว
อ่า
พี่เหมียวใช่ไหม
พี่เหมียวก็มาด้วยซึ่งใหม่ก็ยังไม่เคยร่วมงานก็แบบ
พี่เหมียวด้วยก่อน
พี่เบนซ์อีกต่างหาก
พี่เบนด้วยก็
ใช่มาครบเลย
เออมาครบ
คือครบ แต่ละคนจะมาอยู่ใน part ไหนของเวอร์ชั่นนี้
อ่า
ค่ะก็เลยแบบแต่ใหม่มั่นใจว่า ถ้าพี่โต้งจับเรื่องนี้มาทำอะค่ะ เป็นกำไรของคนดูแน่ๆที่จะได้เห็นอะไรที่มันแตกต่างแล้วก็ ใหม่เห็นการทำงานเบื้องหลังแล้วว่าใหม่รู้สึกว่าเขาคิดมาค่อนข้างแบบว่าน่าดูมากๆค่ะน่าดู
อย่างน้องใหม่เองยังเตรียมตัวยังไงฮะ
โอ้ยใหม่ไม่ต้องเต็มตัวอะไรมากเลยโอ้พี่ต้องบอกหน้าใหม่ลอยมา
เออ
หนึ่งหนึ่ง
ล้อเล่นค่ะพี่โต้งหนูจะตั้งใจทำงานมากๆเพราะว่า
เออ
อ่า
แบบการกลับมาร่วมงานกับพี่โต้งอะค่ะมันเป็นเหมือน กิฟต์แบบของขวัญในชีวิตของนักแสดงคนหนึ่งอะใหม่เชื่อว่ามีนักแสดงอีกหลายท่านในประเทศไทย
อยากเล่น
อยากทำงานกับพี่โต้งอยู่แล้วแล้ว ขอโทษจริงๆไม่ได้โอกาสนั้น
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณ
ไม่
ทำไมต้องขิงคะ
อันนี้ขิงขิงเผื่อใคร
<laughs> ขอบคุณมากขอบคุณ
เอา
นะ
มาก
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องต่อไปก็จะเป็นน้องๆหรือคนใหม่พี่โต้งก็ต้องเลือกคนใหม่มาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ
moment นี้ใหม่ขอได้ซึมซับการทำงานของแบบ
อืม
ระดับเทพของพี่โต้งก่อน
โอ
เอ้
ย
ออ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยสุดๆอะพี่ต้องเลี้ยงข้าวหนูแล้วล่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ มันไม่พูดถึงไม่ถามถึงไม่ได้คือการคายตะขาบ
ค่ะเออวิธีการอ่ะ
มันจะเป็น
วิธีการ
เออ
เวอร์มันจะเป็นแบบเวอร์ชันไหน
หนูไม่รู้เลยอันนี้ต้องถามพี่โต้งต้องถามพี่โต้งว่ายังไง
เออ มันจะคายยังไงดี
เออ
อันนี้ไม่บอกต้องไปลุ้น
พี่
อ่า
ว่า
กว่าจะฉายอีกสักพักเลยฮะต้องไปลุ้นต้องไปลุ้น
แต่ไม่ใช่ตะขาบจริงใช่ไหมคะ
กลัวเหรอคะ
<laughs>
ก็พี่โต้งเขาชอบ
ด้วย เอาของจริงเหรอ
ใช่
เอาค่ะ
เพราะว่าพี่เต๋อโดนปั๊ม
ปลาหมึกแล้วปลาหมึกบ้าตะขาบมันออกจากปากไม่น่าได้นะ
เออแต่มันอาจจะไม่ได้เหมือนวิธีที่เราเคยเห็นกันเปล่า
แต่ว่าเด็กเจนนี้ไม่ค่อยได้รู้จักกัน
ใช่ใช่
ใช่ใช่
คายตะขาบ
ใครตะขาบ
อ่า
เดี๋ยวจะทำให้ดู
คายแบบใหม่
ขายให้ดู
อ่า
ใช่แล้วเดี๋ยวจะแนะนำคำนี้ให้กับน้องๆ New Generation ค่ะแล้วก็ชวนน้องๆพาคุณแม่คุณปู่คุณย่าต่างคุณยายมาดูได้
โอ้โหแล้วเผลอถ่ายโยนมานี่เลย
ปู่คุณย่าคุณ ยาย
<laughs> Sorry
โอ้โห
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใหม่เชื่อว่าคุณยายที่บ้านก็น่าจะอยากดูอะค่ะ
ใช่
เออ
ก็มาดูกันได้ทุกคนแล้วก็แผนของเรื่องนี้ก็คือแน่นอนว่าหนังไทยเราก็อยากให้
ตามเนาะ
ไป go inter นะพี่โต้ง
ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
เอางั้นพี่ต้องคิดถึงภาพของการจะต้องขายสู่สากลด้วย
ใช่ครับ
สถานการณ์การตีความอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นไทยเลยไทยจ๋าเลยขนาดนั้น
อ๋อแต่เวลาผมทำหนังผมไม่ได้คิดว่าแบบว่าเออเราเผื่อเพื่อต่างประเทศดีกว่าเราก็ทำหนังไทยนี่แหละแต่เวลาถ้ามันโดนมันจะเดินทางของมันเอง
อืม
อ่า
เวลาเราอย่างเราทำพี่มากตอนนั้นเราไทยมากๆเลยแต่มันก็เดินทางของมัน
อืม มันเองอ่า
เราก็แค่ทำหนังของเราเนี่ยแหละครับ
แต่ตอนนี้คิดภาพเรื่องนี้ว่าอาจจะตีความใหม่เหมือน
อืม ครับ
พี่มากไปเลยหรือเปล่า
เรื่องมาเออใช่
มัน
เอาสิ
เออ
สิ ทุกคนถามหมดเลยพี่ต้อง
<laughs> คนจะคิดว่าตีความใหม่ไม่แต่มันไม่ได้แปลว่าต้องตลกเพี้ยนอย่างนั้นนะครับมันยังเป็น horror อยู่แต่ว่าจะเป็นยังไงรับรองว่าล้ำครับเดี๋ยว
เออ อ่า อ่า
ครับ
ลุ้นกันดีกว่า
อืม โอเค
ก็เดี๋ยวแก๊งนั้นยังมาไหมคะ
เต๋อเผือกชิ้นเอ
มาปะ
<laughs> เดี๋ยวเผือกฟรอยอะไร
ถ้ามาถ้าแก๊งนั้นมาก็
ไม่มีนะครับไม่มีไม่มี
เป็นกันมา
น่าจะเป็น
น่าจะงงเรื่อง
comedy
comedy
งงจักรวาลไปหน่อย
แต่
เออ
เออ
ที่แน่ๆคุณยาย fierce แน่นอน
คุณยาย fierce
fierce
เปลี่ยนแนว
ค่ะคุณยาย fierce she serve
เออ เอาซีเซอร์
เอ อ
อ่
เออ
เอาเมื่อไหร่นะ
า
จะเริ่มกัน
ครับพี่
ถ่ายทำยังไงเมื่อไหร่
ถ่ายทำกันอะไรยังไงเมื่อไหร่ครับ
จริงๆกำลังจะใกล้เตรียมงานแล้วครับก็ต้นปีก็ถ่ายทำแล้ว
อ่า
โนงั้นแสดงได้ดูปีหน้า
อืม
ใช่ใช่ใช่
แน่นอน
แน่นอน
ฝากด้วยนะคะ
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ฝาก
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยนะคะ
ดาวิ
อ่ะ insert ถ่ายภาพพี่นุ่ง
เสิร์ฟถ่ายภาพมา
พี่ต้องกับน้องหนึ่ง